สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้ 1 คันนะครับ Mercedes-Benz C200 นะครับ เป็นโฉม Elegant ตัวแท้นะครับ ปี 2002 นะครับ ตาถั่วครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถคันนี้สวยงาม เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆทุกจุดไม่มีดังตรงไหนเลยครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สีดำนะครับ ดำดุทรงหรูแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันต่อนะครับ 195,000 บาทนะครับ เงินสดเท่านั้นนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลได้นะครับ แจ้งจากช่อง YouTube มาเลยครับ เดี๋ยวดูแลให้นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์ครับ บ้านไกลมัดจำได้ทันทีครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รถนะครับ การันตีว่าท่านได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพดี การันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ ไม่มีกอไม้นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ใช้งานได้เลยครับ คันนี้ดีงามราคาสวยๆแบบนี้นะครับ ขายสดเท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะครับ ปี 2002 นะครับ รถสวยทรงหรูกว้างขวางนั่งสบาย ออปชั่นจัดเต็มล้นล้นมาเลยครับ แอร์หลังเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เซ็ตที่นั่งได้นะครับ รุ่นนี้ไปเช็คชมดูรถได้เลยครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กว้างขวางนั่งสบาย ทรงหรูดูดีผู้ดีแน่นอนนะครับ สไตล์เยอรมันนะครับ รถคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ เย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนแอร์หลังนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรีครับ ราคา 195,000 บาทนะครับ รถสวยสภาพดีทรงหรูแบบนี้นะครับ เช็คชมดูได้ทดลองขับดูก่อนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ พร้อมจบจบได้จบซื้อได้ซื้อครับ รถสภาพดีๆแบบนี้นานๆจะมีนานะครับ เป็นปี 2002 แท้โฉมตาถั่วนะครับ รถเช็คและก็คัดมาเรียบร้อยนะครับ ใครที่คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้นะครับ ท่านไปทดลองขับดูตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ รถสวยทรงหรูสภาพดี ราคาจับต้องได้นะครับ กับความกว้างขวางกับทรงหรูๆแบบนี้นะครับ ของ Mercedes-Benz นะครับ ภายในดูใหม่มากๆนะครับ ดูแลมันดีดูแลถึงนะครับ ใครที่กำลังตามหาหรือชื่นชอบ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้ปี 2002 นะครับ กับ C200 นะครับชมดูก่อนนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ อยู่ในสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ใครดูไม่เป็นเช็คไม่ได้เราคัดและเช็คให้แล้ว แต่ถ้าท่านอยากจะมั่นใจท่านพาเพื่อนพาช่างไปเช็คไปตรวจสอบอีกรอบได้เลยครับ รถสวยสภาพดีการันตีมาแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เป็นรถมือ2ก็ทำความเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับ สามารถจะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Mercedes-Benz หรือเข้าไปตามรุ่นของเขาก็ได้นะครับ พวก C200 หรือโฉมตาถั่วนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับนำมาฝากนำมาให้ชมเลือกที่ใช่จัดที่ชอบเอาที่ไหวนะครับ ท่านจะได้ใช้รถคันใหม่ของท่านได้อย่างสบายใจและมีความสุขนะครับ รถสวยสภาพดีการันตีไว้ทุกอย่างครับ ที่เหลือสมาชิกตัดสินใจดูได้เลยครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจไปเช็คชมดูรถทดลองขับ ก็จะทำให้ท่านมั่นใจได้ขึ้นนะครับ ไปดูได้ครับ อยู่มินบุรีนะครับ โทรเจรจาสอบถาม เช็คชมดูก่อนได้ครับ รถสวยทรงหรูกว้างขวางดูดีผู้ดีเยอรมันนะครับ